สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพามาทำความรู้จักกับทางด้านนักมวยหญิงคนเก่งของเรานะคะ หญิงแกร่งจากเวทีวันลุมพินีนะคะ ตีตั๋วสู่วันรายการใหญ่นะคะ พี่ๆคะก็ ทางด้านเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง Facebook Fanpage YouTube TikTok ของผู้สาวบ้ามวยไว้ด้วยนะคะ อ่ะ เรื่องราวการเดินทางตามความฝันนักมวยแกร่งนะคะสำหรับเพชรจีจ้านะคะ ทุกคนคะเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะคะ นักชกสาวแกร่งวัย 21 ปีนะคะ จากจังหวัดชลบุรีนั่นเองเนาะกลับมาตกอยู่ในแสงสปอตไลท์อีกครั้งนะคะ หลังกลายเป็นนักชกหญิงคนแรกนะคะ จากเวทีวันลุมพินีนะคะ ที่ได้รับการประทับตาการันตีฝีมือจากบิ๊กบอสชาตรีนะคะ ก็ถือว่าของจริงเลยนะคะ ได้เซ็นสัญญามูลค่า 3.5 ล้านบาทนะคะ ไปลุยศึกใหญ่ในวันแชมเปี้ยนชิพเรียบร้อยนะคะ ทุกคนคะก็เจ้าของฉายานะคะเดอะควีนนั่นเองเนาะใช้เวลาเพียงแค่ 2 ไฟเท่านั้นนะคะ ในการพิสูจน์ตัวเองนะคะ ว่าคือยอดมวยหญิงแนวหน้าของประเทศไทยนะคะ เริ่มจากการเปิดตัวชนะ TKO ยก 2 นะคะ ของทางด้านฟรานีไปนะคะ ในศึกวันลุมพินีที่ 9 นะคะ ในขนาดล่าสุดเลยนะคะ ก็สามารถปิดเกมเร็วยกแรกนะคะ ของทางด้านอีเนสไปได้นะคะ ก็ในศึกวันลุมพินีที่ 16 นะคะ ก็นำมาซึ่งข่าวดีครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอเลยนะคะ ก็ได้เซ็นสัญญาสู่วันใหญ่นะคะ ก็เธอก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่าตัวเองนะคะ ก็ยอมรับเลยนะคะว่าดีใจแล้วก็ตั้งตัวแทบไม่ทันเลยนะคะสำหรับไฟนี้นะ สำหรับเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะคะ ชื่อจริงชื่อว่านินราดานะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อว่านินนั่นเองเนาะเกิดวันที่ 31 ธันวาคม 2544 นะคะ เป็นชาวจังหวัดชลบุรีนะคะ มีพี่น้อง 2 คนนะคะ มีพี่ชาย 1 คนนะคะ อายุแก่กว่า 2 ปีนะคะ ซึ่งเป็นนักมวยอาชีพเหมือนกันเลยนะคะ โดยชื่อในวงการมวยก็จะเป็นทางด้านวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มนั่นเองเนาะ เด็กหญิงนินนะคะ ก็เติบโตมาจากค่ายมวยอมีคุณของคุณพ่อนั่นเองเนาะ ซึ่งสภาพแวดล้อมแล้วก็เป็น เติบโตมาจากเด็กผู้ชายเป็นส่วนใหญ่นะคะ และก็ด้วยความที่เธอเป็นคนสนิทสนมกับพี่ชายเป็นอย่างมากนะคะ บุคลิกส่วนตัวนะคะ เลยจะออกทางด้านห้าวเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ชอบแต่งตัวทำตามแบบพี่ชายนะคะ ซึ่งรวมด้วยความชอบศาสตร์มวยไทยไปด้วยนะคะอ่ะโดยความชื่นชอบมวยไทยแล้วนะคะ ก็ทางด้านเพชรจีจ้านะคะ มักจะติดสอยห้อยตามคนในบ้านไปดูน้าชายของเธอขึ้นสังเวียนนะคะ แล้วก็พี่ชายนั่นเองเนาะ เธอรู้สึกหลงเสน่ห์ของการชกมวยนะคะ ทั้งในบรรยากาศสนามแล้วก็กินน้ำมันมวยนะคะ แล้วก็เธอก็ได้ตั้งใจแน่วแน่นะคะ ที่จะขึ้นสู่บนสังเวียนตามแบบน้าชายแล้วก็พี่ชายนะคะ ก็เริ่มฝึกมวยแบบจริงจังนะคะ ตั้งแต่ 6 ขวบนะคะ โดยมีคุณพ่อเป็นครูมวยคนแรกนะคะ หลังจากการฝึกมวยได้ไม่นานนะคะ น้องนินนะคะ ก็ได้ขึ้นสังเวียนครั้งแรกนะคะ โดยใช้ชื่อว่าเพชรศรีนินนะคะ โดยได้ไปเปรียบมวยในงานวัดนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่มีมวยหญิงในรุ่นน้ำหนักเดียวกันเลยนะคะ เหลือเพียงนักมวยเด็กชายเหลือคนเดียวในตอนแรกนะคะ คุณแม่และน้าชายของเธอนะคะ เป็นฝ่ายห้ามไม่ให้ชก แต่น้องนินนะคะ ยืนการถึงแม้ว่าจะเป็นนักมวยชายก็ตามนะคะ ก็เธอก็ยังจะขึ้นชกในไฟนั้นนะคะ จากนั้นนะคะ ชื่อของเธอก็กลายเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วนะคะ ในฐานะเด็กนักมวยหญิงนะคะ ที่เอาชนะคู่ต่อเป็นเด็กผู้ชายได้ แม้ในเพียงอายุ 10 ขวบเท่านั้นนะคะ เธอได้ขึ้นชกมากกว่า 100 ไฟต์เลยนะคะ โดยมากกว่า 70 ไฟต์นะคะ ที่เธอ เจอกับทางด้านเพศตรงข้ามนะคะ เนื่องจากหาคู่ชกมวยหญิงในรุ่นเดียวกันไม่ได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าฝีมือจะใกล้เคียงกันก็ตามนะ ต่อมานะคะ เมื่อได้โอกาสขึ้นชกในเมืองกรุงนะคะ ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นเพชรซีต้านะคะ ก็ ในขณะที่ฝีมืออันโดดเด่นของเธอนะคะ ก็ทำให้ทุกคนขนานนามเธอว่าเพชรจีจ้าตามชื่อนักแสดงหญิงยอดนักบูนะคะ ที่ชื่อเดียวกันกับทางด้านจีจ้ายานินนั่นเองเนาะ เธอจึงไม่ขัดข้องที่จะเปลี่ยนมาใช้ชื่อนี้จนปัจจุบันนะคะ ก็ในขณะที่ปี 2556 นะคะ ขณะที่เธออายุ 12 ปีนะคะ ได้เกิดจุดการเปลี่ยนสำคัญเมื่อการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ มองว่าการชกแบบข้ามเพศถือว่าไม่เหมาะสมและก็ผิดกฎหมายนะคะ ยิ่งทำให้เธอหาคู่ชกยิ่งยากไปยิ่งขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็เธอก็ได้รับโอกาสจากทางด้านสมชายภูสวัสดิ์นะคะ ก็นายกสมาคมมวยสากลสมัครเล่นนั่นเองนะคะ ชักชวนเธอให้เป็นฝึกฝนมวยสากลนะคะ โดยขณะที่เพชรจีจ้านะคะ ก็ อยากลองดูสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ด้วยทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงที่ทำให้เธอปรับตัวได้ไม่นานนะคะ ก็เดินหน้ากวาดรางวัลแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศมาไม่น้อยเลยนะคะ เริ่มจากในปี 2561 นะคะ คว้ารางวัลเหรียญทองมาครองได้ในรายการชิงแชมป์เยาวชนเอเชียนะคะ แล้วก็ชิงแชมป์เยาวชนโลกรุ่น 48 กิโลนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ตะเวนไปทั่วนาเมดเลยนะคะ ทั้งที่สวีเดนแล้วก็ต่างประเทศอีกมากมายเลยนะคะ ก็สามารถครอง 3 รายการติดต่อกันเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เพชรจีจ้านะคะ เธอก็ ยอมรับนะคะว่าเธอคิดถึงมวยไทยนะแล้วก็อยากกลับมาชกมวยไทยนะคะ แล้วก็ในกระทั่งช่วงปลายปี 63 นะคะ เพชรจีจ้าก็ได้หวนกลับคืนมาชกมวยไทยในรอบ 4 ปีนะคะ ในรายการมวยชิงถ้วยพระราชทานชื่อดังนะคะ บรรยากาศที่คุ้นเคยทำให้เรียกนักมวยไทยสูบฉีดนะคะ ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ เธอก็โชว์ผลงานได้ดุดันชนะไปทั้งสิ้น 7 ไฟต์ติดต่อกันนะคะ แล้วก็ในเสียงหัวใจที่ร่ำร้องอยากกลับคืนสู่มวยไทยนะคะ ก็เพชรจีจ้านะคะ เธอก็ได้ตัดสินใจนะคะในปี 2564 นะคะ ตัดสินใจทำหน้าที่นักมวยสากลสมัครเล่น ทีมชาติไปแข่งขันกีฬาซีเกมที่เวียดนามเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายนะคะ โดยสามารถคว้าเหรียญทองแดงกลับมานะคะ ฝากไว้ในความทรงจำในการรับใช้ชาติก็ในแบบที่น่าประทับใจมากเลยนะคะ จากนั้นนะคะเพชรจีจ้านะคะก็หันกลับมาทุ่มเทการฝึกมวยไทยอย่างเต็มที่นะคะ เมื่อได้ยินข่าวนะคะว่าการมาถึงของศึกวันลุมพินีของวันแชมเปี้ยนชิพนะคะ ซึ่งเธอก็วาดฝันว่าจะได้รับโอกาสขึ้นชกสักครั้งในชีวิตนะคะ และในที่สุดเพชรจีจ้าก็ได้โอกาสแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวโดยผลงานยอดเยี่ยมชนะ2ไฟต์รวด จนกระทั่งคว้าสัญญาวันมาได้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเธอเลยนะคะ สำหรับไฟที่จะถึงนี้นะคะสำหรับเพชรจีจ้านะคะ ก็ได้ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาลนะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจอยากจะรับชมเพชรจีจ้านะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้นะคะ ก็ในกลุ่มก็มีทีเด็ดเด็ดๆให้พี่ๆเลยนะคะ พี่ๆคะโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ